เพื่อใช้จะเต็บเก่าแบบกูแบบมึงจะชนะกูได้เหรอ
คือแบบนี้เว้ย
เฮ้ยสัตว์โหลดภาพ
อยู่ดีๆบีม
เฮ้ยสกอร์ยังนำอยู่
ไอ้ทักมาหากูในเกมไม่ถามกูว่า จะให้กูกดหย่าไปแต่งกับไอ้แมวไหมจำได้ไหม
นะ
จำได้ไหมไอ้แมวอ่ะไอ้แมวเมื่อวานอ่ะ เอากูบอกว่ากูไม่กูไม่หย่าเว้ย
ดูเลย
บอกว่ากูจะกลัวจะเก็บกูจะเก็บหัวใจเก็บด้วยหัวใจ ไอ้แมวเมื่อวานไง ที่พามาที่พวกมึงแกล้งกูไง
เฮ้ยโอ้โหพลาดพลาดพลาดอันนี้พลาด
หมดที่ที่แกล้งกันอ่ะ เออมันถามว่าเออจะให้ไปแต่งกับไอ้แมว แล้วบอกว่า กูไม่อยากหย่า
เลี้ยงล่าง
เออ
เนี่ย
ที่กูกู
กูรู้น่ะกูเล่นรอ
บอกกูไม่หย่าเออทำไมอ่ะ ถ้าว่ามันจะแต่งถ้าว่ามันจะแต่งไหนแล้วแล้วแต่มันมันจะหย่า
อันไหนมากูเล่นดีๆนะ
บอกแล้วกูไม่หย่า โอ้ย
เรื่องเท่าไหร่วะ
ไม่อ่ะ
เออเยอะๆเฮ้ยสัตว์เลย
ถ้าว่าบีมแต่งถ้าว่าบีม ถ้าบีมหย่าแล้วไอ้ถ้าบีมหย่ารอบนี้นะถ้าบีมมันกดหย่ากูว่ากูไปแต่งกับผีแมวเก็บด้วยหัวใจด้วยไม่กดหย่าด้วย
มึงหลบดิเหี้ยนะแต่บังกูจังเลยชอบบังตัวฆ่าแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูอยู่กูอยู่ข้างเมียมึงไม่ได้ไว้แต่
ตอกกูยี่มาฆ่ามึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้จ่อนี่ แค่อะไรตั้มไอ้สัตว์ไปไกลๆด้วยมึงอ่ะ
ไอ้ไรเหี้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
อะไรหรอก
ต่อดิเหี้ยมึงดูปิงกูยี่สิบแปดไอ้สัตว์
เอาปิงยี่สิบแปดมันก็ปกติดีไม่ใช่เหรอวะ
ปกติแม่มึงปกติสามสิบ
โอ้ยเหี้ยตั้มไอ้สัตว์เหมือนมึงเอ๋อเหี้ย
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ถอยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์
หรอเมื่อกี้กูบวกหลายรอบแล้ว เนี่ยเนี่ยกูบวก เนี่ยบวกดิเนี่ยเนี่ยพอบวกเนี่ยบวกให้เนี่ยบวกให้เนี่ย
ก็ชนะเรา เข้ามาเข้ามาอย่างนี้เล่นเหมือนมึง
นี่ดูดิ เปิดไมค์พูดเลยได้ปะ
ไปไม่สะท้อนอย่างเดียวเลยไอ้สองไอ้ไอ้
เนี่ย กูบอกกูก็ชนะ
กูก็จะได้ก็จะได้ไปเว้ย
จะฆ่ากูทำเหี้ยอะไร
มีเสียง
เนี่ยเนี่ยควายเอ้ยควาย
ปล่อยอ่อน
มีเสียงมีเสียง
เนี่ยดูดิโคตรโง่เหี้ย
ได้รับได้รับเสียงเว้ยเขาชนะเว้ยเขาดีใจ
มีเสียงมี
เออโอ้ยกูชนะจนเบื่อแล้วควาย
เฮ้ยนายเราขอตะปูกับลูก
เนี่ยดูดิโง่
ควายโง่เอาวะฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมไม่สะท้อนไอ้บ่นเหี้ยอะไรวะ
เล่นเล่นลอยอย่างหมาไอ้สัตว์
เนี่ยบวกก็เนี่ยก็ตายอยู่ดีอะกับควายจริง
บวกไปดิบวกไปดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโง่โง่ ฟันยังไม่โดนอ่ะ
เหี้ยอะไรใจวงการไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้
เหมือนเดิมมาดีแล้ว
โง่
บอกเพิ่มบ้างดิเอาให้เงียบๆบ้าง
ควายมึงพูดมากไอ้สัตว์แล้วมึงอยู่เงียบไม่ได้เลยปากหมามึงอ่ะเอาผีเจาะปากของมึงอ่ะ
จะแพ้แล้ว
ควาย เหี้ย
เอา เอา
แม่มึงไอ้สัตว์โชว์แอคเหรอ
ลาออกแล้วอ่ะโอ้ยเป็นไงแล้ว ลาออก
โชว์แอคใช่ไหม
กูเกี่ยวดาวแอบหลังแอบจัง
โชว์แอคใช่ไหม
บ่นเหี้ยเลยมึงเขียนมึง
โชว์แอคใช่ไหม
มันมันหวีไงแบบ
โชว์แอคใช่ไหม
ไอ้ของมึงอย่าบุ๊กเออน่ะ
โชว์แอคใช่ไหมแอคใช่ไหม ตายตาย
แต่
ไอ้เด็กมันรู้เว้ย
หัวตายหัวตาย
ยุบไอ้สัตว์รหัสอ่ะ
อยากได้อ่ะ